วราพรนะครับพาไปทานอาหารเรียบร้อยแล้วปกติเราทานอาหารเสร็จเนี่ยควรจะมีผลไม้บ้างอะไรบ้าง
ถูกต้อง จะได้ครบ
นะครับ วันนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยผมอยากแนะนำเลย
ค่ะ
ผลไม้ที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงเคยรับประทานแล้วคือมะม่วง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมะม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้แต่มะม่วงที่เห็นอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่มะม่วงธรรมดา
ชอบ ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็นมะม่วงที่ผมเชื่อว่าชาวญี่ปุ่นจะรู้จักดีกว่าคนไทย
ทำไมอะคะ
เพราะเป็นมะม่วงที่ส่งออกแล้วคุณเชื่อไหมว่าซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยกิโลกรัมละ600 โอ้โห
อ๋อเหรอคะ โอ้โห
ขอย้ำว่า600 บาทนะครับ
600ได้กี่ลูก
ซึ่งมะม่วงที่เห็นอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินมะม่วงพันธุ์นี้มีชื่อว่าพันธุ์มหาชนกเคยได้ยินไหมมะม่วง
เคย
เคย
มหาชนก
ได้ยิน
ได้ยินเคยได้ยิน
มะม่วงพันธุ์นี้เนี่ยเป็นมะม่วงที่เกิดจากการข้ามสายพันธุ์นะจากธรรมชาติซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นระหว่างพันธุ์ซันเซ็ตจากอินเดียนะครับกับพันธุ์หนังกลางวันของไทยเคยได้ยินพันธุ์หนังกลางวันใช่ไหม
อืม อ๋อค่ะ
เคย
ปลูกที่สวนวังน้ำลี้จังหวัดลำพูนซึ่งเป็นสวนส่วนพระองค์นะครับ มะม่วงพันธุ์นี้เป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่นะครับเปลือกมีสีเหลืองอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดโดนแดดเนี่ยจะออกเป็นสีส้มหรือสีแดง
อ๋อนี่ก็มี
เนี่ยค่ะนี่ไง
นะที่เห็นใช่ไหม
บางลูกโดนแดดเหมือนกัน
มีกลิ่นหอมกว่ามะม่วงทั่วๆไปนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยจะมีสีเหลือง จัดอมส้มนิดหน่อยที่ผมถืออยู่ในมืออยู่ในขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
หอมมากๆเลย
รสเป็นไงหอมหวาน
อืม
นะครับแต่เขาว่ากันว่านะครับมะม่วงพันธุ์นี้
อืม
ถ้านำไปทำน้ำมะม่วงจะอร่อยมากๆนะที่สำคัญก็คือเม็ดเนี่ยจะเมล็ดเนี่ยจะลีบแล้วก็บางเพราะนั้นเนื้อจะ
อื ม ค่ะ
เนื้อเยอะ
เยอะมากๆนะครับมะม่วงพันธุ์นี้เนี่ยผมอยากบอกคุณผู้ชมว่า คนไทยเราน่าจะได้รับประทานบ้าง
อืม
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเรารับประทานเนี่ยก็ไม่ควรกิโลกรัมละ600นะครับเพราะว่า
เออในเมืองไทยขายกิโลเท่าไหร่ไม่รู้นะพี่นะ
ไม่ถึงนะครับผมว่าน่าจะประมาณ 100
อืม
ไม่เกินไม่
ต้นๆอะไรประมาณนี้แต่เมื่อส่งไปถึงที่ญี่ปุ่นแล้วมะม่วงที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย
อืม
นะครับซึ่งออกอยู่ในเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นฤดูกาลนี้เท่านั้น
อ๋อเหรอคะค่ะ
เดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมก็หมดละ
ค่ะค่ะ
นะครับและแน่นอนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะนำไปส่งออกที่ผมนำมาบอกคุณผู้ชมในวันนี้เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ทดลองรับประทานบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยนะ
ทำไมไม่ตักสักทีล่ะคะ
ก็ขออนุญาต
เนื้ออยู่นานแล้ว
วิธีการทานง่ายมาก
ค่ะ
เราก็แค่ฝานนะครับจากผลนี่ฮะ
อ่า ค่ะ
เขา
ค่ะ
ฝานออกมาแล้วก็
ละเอียดแท้ เออ
นี่เลยใช้ช้อน
ที่เขาบอกว่าเนื้อเยอะใช่ไหมคะ
ครับ ช้อนสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ความคมนะครับหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ
ใส่ปากนะครับ
พี่ต้องสาธิตขนาดนั้นเลย
สาธิตด้วยเหรอ เป็นการทานที่ละเอียดมากเลยนะคะเป็นไงคะรสชาติเป็นไงคะ
โอ้ คือเขาตั้งท่าขึ้นมาจะสอนทานนี่ดูเหมือนมีขั้นตอนเยอะนะหลังจากนั้นใส่ปาก
เราไม่ต้องพูด นะ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองทดลองรับประทานถ้ายังไม่เคยรับประทานลองทดลองรับประทานท่านสามารถที่จะไป หาซื้อได้เสาร์อาทิตย์นี้เลย
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้ผมเชื่อว่าอาจจะเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับที่กูเม่พารากอนเอโพเรียมนะครับโฮมเฟสมาร์ทในเดอะมอลล์เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์นะครับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอารมณ์ประมาณว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เรารู้จักกันดีในกรุงเทพนะครับเพราะนั้นคนต่างจังหวัดรีบเข้ามากรุงเทพ
ค่ะ
มาซื้อเพราะว่าผมเชื่อว่ารสชาติ รับประทานไปแล้วอร่อยมากๆครับ
ติดใจแน่นอน
อืม
นะคะอุ้ยมัน
คุ้มด้วยเนาะเพราะเม็ดลีบไงเราก็กวาดไปให้หมดเลยพี่
ใช่ และผมเชื่อว่าคนที่ได้รับประทานเนี่ยนะครับ จะต้องเข้าใจเลยว่าผลไม้ที่อาจจะมีมูลค่าประมาณหนึ่งเมื่อส่งออกไปแล้ว มูลค่าขึ้นไปอีกหลายร้อยเท่าเลย
อืม
ใช่
นะครับครับ
นะคะนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยกับผลไม้ไทยมะม่วงของไทยมะม่วงมหาชนก
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะอร่อยมากแล้วกลิ่น
ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า
อะไรคะ
rainbow mango
อ๋อ
เรนโบว์เพราะสีมันอาจจะคล้ายๆเป็นรุ้งอะไรอย่างนี้
นะครับ ใช่ครับ ครับ
อืม
นะคะถ้าเกิดทีวีมีกลิ่นคุณผู้ชมจะทราบว่ามันหอมมาก
มันหอมมาก
หอมมากหอมหอมมากๆหอมมากๆครับ
หอมมากๆเลยนะคะน่าทานมากเดี๋ยวเราก็ต้องขอพักแล้วก็ไปลองทานอะไรกันบ้างเนี่ยนะคะแต่ช่วงหน้าค่ะบัวลอยมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ใช่บัวลอยเจ้าเพื่อนยากแต่ที่เป็นบัวลอยบ้านยะลา
อ๋อ
จะเป็นอย่างไรจะอร่อยแค่ไหนคุณสมาพรเข้ารอเราอยู่นะคะในช่วงของแจ๋วพารวย
ล่าสุดนะ